ตันประโยคาวัยจรทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องมหานรกคุมใหญ่จัดว่าเป็นขุมพิเศษที่องค์สมเด็จพระบรมโรคชาเชษทรงตรัสว่าเป็นนรกที่มีความร้ายแรงมากพื่มีนามว่าเวจีมหานรก ความจริงในรัคุมนี้รู้สึกว่าอยากคุ้นหูวพวกเราอยู่มากทัานี้ก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทร <c oughs> งเคยตรัสทิ้งพระเทวทัตซึ่งต้องมาถวยทุกเวทนาอย่างหาสาหัสอยู่ในเวจีมหานรกจัดว่าเป็นนรกคุมใหญ่ที่มีความร้ายแรงมากที่สุด ร้อนมากที่สุดแ่แสเปลวไฟในนกนี้ไม่มีเป็นไฟที่มีสีละเอียดมาก <c oughs> สำหรับความร้อนแรงของไฟถ้าเราไม่ทราบว่าไฟประเภทไหนมันจะร้อนมากร้อนน้อยก็ลองพิสูจน์ดูสมัยก่อนนี้เขาใช้เรีอเครื่องเผาหัวเวลาที่เขายะเผาตอนแรกก็แปลวลวไฟมีเปลว แต่พอร้อนจะจัดตัาหาเปลวไม่ได้แล้วสำหรับไฟแนวเวจีมหานารกนี้มันละเอียดมากมเกินมองไปแล้วคล้ายๆว่าจะพบกับแสงสว่างเฉยๆไม่มีสภาพของไฟปรากฏแต่ถ้าว่าถ้าเราจะมองไปดูสัตว์นรกทั้งหมดเราก็ไม่เห็นเนื้อเจนได้กระดูกแดงฉานเหมือนกับว่า เหล็กที่ถูกเผาไฟจนแดงคือแสดงถึงการร้อนแรงของสัตว์นรกในในขุมนี้เป็นอันว่าเ,เวจีมหานรกจัดเป็นนรกขุมใหญ่พิเศษและก็มีความร้อนแรงพิเศษท่านกล่าวไว้ในบาลีว่าเป็นอาจารังสมัยที่แปลนังแปลบ,บาลีอยู่ยังเป็นนักเรียนสมัยนั้น เคยแปลว่าท่านบอกว่านรกอเวจีมหานรกมีความร้อนแดงมากมีโทษทุกข์ทรมานหนักแต่ว่าหาการเคลื่อนไหวไม่ได้ก็เริ่มชักสงสัยว่าทําไมเนอะในเมื่อมีความทุกข์ทรมานมากมันก็ต้องดิ่นในเมื่อปลายกดตามพระบาลีต่อมาท่านกล่าวว่าไม่มีทางจะดิ่นเพราะมีหอกตรึงหมด สำหรับหอกใี่มันตรึงอยู่ทั้งหกทิศเพราะว่าในขุมนรกหนึ่งหนึ่งจะเป็นเหมือนห้องเหล็กมีบานปิดทั้งหมดสี่ด้านแล้วก็มีพื้นข้างล่างเป็นเหล็กมีพื้นข้างบนเป็นเหล็กหอกจะเสียบออกมาจากฝาทั้งสี่ด้านทั้งด้านล่างและด้านบน พุ่งออกมาทางซ้ายทะลุไปติดฝาข้างฝาโนนแล้วก็ดําก็ติดอยู่ข้างฝาข้างซ้ายยานี้เป็นต้นตริงหมดจงกระทั่งไม่สามารถจะหวันไหมเคลื่อนไหมกายได้ยืนในทราบชัดว่านรกคุ้มใหญ่คุ้มนี้เป็นคุ้มที่มีความทรมานที่สุดสำหรับท่านที่เจริญพระกรรมาฐานและกําลังฝึกมโนโมยิธิ ตอนนี้ต้องระมัดระวังให้มากท่านเองสามารถจะไปท่องเที่ยวสวรรค์ได้ท่องเที่ยวนรกได้แล้วก็จงอย่าคิดว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้พิเศษเแล้วสามารถจะพ้นกรรมชั่วที่ตัวทำไว้แล้วก็หนีจากนรกไปสู่สวรรค์บางสู่พมรลกบ้าง แต่ความลืมตัวอย่างนี้ปรากฏแกท่านเมื่อไรเพรท่านทั้งหลายได้โปรดทราบว่ากรรมใหญ่สมบัติที่มีความสำคัญในเมืองนรกคือเวจีมหมานรกจะมาถึงท่านทั้งนี้เพราะอะไรทั้งนี้ก็เพราะว่าดูตัวอย่างพระทิวทัต มาบวชเข้ามาในสมัยที่องค์สมเด็จประทรงสวัสดิโสภาคยังทรงพระชนอยู่สมเด็จพระบรมครูก็แนะนําสั่งสอนให้เทวทัตเจริญกรรมฐานคำว่ากรรมฐานนี่รวมทั้งสมถะและวิปัสสนาแต่ได้ว่าท่านระเทวทัตได้ชาญโลกีได้ทรงอภิญญาสมาบัติ อภิญญาสมาบัตินี่ความจริงมโนมยิธิที่ท่านฝึกกันก็เรียกว่าอภิญญาแลวก็สําหรับอภิญญามโนมยิธินเราเรียกว่าอภิญ,ญาเล็กเพราะไปในสถานที่ต่างๆได้แต่เพียงอภิสมานกายที่เราเรียกกว่ากายในกายแต่สําหรับอภิญญาที่วระเทวทัศน์ทรงนั้นแปลนอภินญ,ญาใหญ่ คือสามารถจะนิรมิตอะไรก็ได้เหาะเหินเดินอากาศก็ได้จะไปนรกไปสวรรค์ก็ได้อาศัยที่พระเทวทัตมีจิตเป็นผ่านมีสันดานหยาบมีบาปอยู่เป็นอารมณ์เมื่อทำตนอย่างนี้ได้ก็มีความกำเริบคิดว่าตัวเป็นผู้วิเศษอยากจะปกครองสงแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงขออนุญาตองค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่าคเจ้าปกครองสงแทนโดยอ้างว่าภาระากิจของพระพุทธเจ้ามีมากยากในลำบากในการปกครองจะขอปกครองสงแทนนี่น้ำใจของพระเทวทัตก็มีความกำลเลิบเรืมตัวความจริงพระนี่เขไม่ได้ถือศักดิ์ศรีอย่างอื่นเป็นสำคัญ ถือเอาการบรรลุมรรคผลส่วนใหญ่เป็นสําคัญเวลานั้นพระโมคคัลลาภาสาริบทซงเนอคาสา,าวกทั้งคู่ก็ยังอยู่และยังมีมหาสาวกที่เรียกว่าอาติอสิติมหาสาวกอีกแปดสิบก็ยังอยู่ที่มีความสำคัญรองลงมานอกจากนั้นยังมีพระสาวกที่ได้พิญญาสมาบัติวิชาสามอีกมากสิเวอรหรันนับไม่ได้ แต่ท่านนั้นหลายเหล่านั้นไม่เคยมีจิตกำเริบเสบสรารอยาจะปกครองพระสงฆ์แทนองค์สมเด็จพระผู้มีพระผาเจ้า,จาเพราะอะไรเพราะว่าท่านเป็นพระอริยเจ้าท่านรู้ดีรู้ชั่วสำหรับพระเทวทัตได้แต่เพียงอภิญญาโลกีก็ทน,นงตนว่าเป็นผู้พิเศษจะขอปกครองพระแทนองค์สมเด็จพระบร,ะโรมโลกไปเชิก็ลองคิดดู ว่าความเลวเขาจิตของพระเทวทัตมีเพียงใดพระที่มีความสําคัญกว่ามีมากเจ้าพระที่มีวิสัยยังไม่พ้นนรกไปปกครองพระอรหันต์มันจะไหวที่ไหนเพราะว่าตามธรรมดาพระที่ยังไม่ได้อะไรยังว่าเทวทัตที่ยังถือว่าไม่ได้อะไรเป็นชาญโลกีแล้วก็ไปนลพิญญาโลกียังไม่มีความดีอะไรมาก ยังไม่สามารถจะทําตัวให้คนนรกได้สำหรับพวกท่านก็เหมือนกันท่านยังมีกําลังใจคือด้านปิญญาสมาบัติไม่เท่าปฏิวทัตขอทุกท่านจงจวดดูดูตัวอย่างแบบฉบับปฏิวทัตไว้ถ้ามีความกาเริบเมื่อไรจะลงนรกแบบนี้เหมือนกันไม่ไหมไม่ได้หมายความว่าท่านจะขอปกครองสงแทนผม หมายถึงว่ารู้ตัวท่านลงตัวว่าเป็นผู้วิเศษอันนี้มีความสําคัญมากจงระมัดระวังนี่ขอคุยกันต่อไปพระเทวทัตจะเลิกแบบนั้นพระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตเธอก็โกรธหวังจะฆ่าพระพุทธเจ้าเป็นต้นตามพระสูตรยังทรงนางทรงนายขมังท่านนูไปยิงพระพุทธเจ้าบางัง สรงช้านา,าลาคิรีให้แทงพระพุทธเจ้าบางกลิ่งหินจะให้ทับพระพุทธเจ้าให้ทรงตายบ้างต่อมาก็ทําสังเภตเห็นได้ยังว่าคนที่ได้พิญญาสมาบัต,ตยังไม่ใช่ผู้ริเษแยังตกอยู่ในอํานาจของความโลภคือตัณหายังมีความอยากอยู่ฉะนั้นขอท่านั้งหลายที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู จงเราะมัดระวังจิตเราฝึกระกมฐา,านได้นิดนิดหน่อยหน่อยที่ผมพูดว่าท่านหลายฝึกเนี่ยได้นิดนิดหน่อยหน่อยมันยังไม่ได้อะไรมากอย่านึกว่าตัว,วิเศษแต่คิดว่าตัว,วิเศษเมืไรก็ลงนรกแบบปฏิวทัศน์เมื่อนั้นตอนนี้ไปเราก็มาคุยกันถึงเรื่องอเวจีมหานรกตามพระบาลีท่านว่าแบบนี้ว่าเราสัตว์เบัตาเกิดขึ้นในนรกขุมนี ย่อมได้รับทุกข์กโทษทรมานอย่างสาหัสเพราะว่าระวังแหมท่านท่านสัพสาบรีีนี่ฟังยาก <c oughs> เป็นอนว่าจำไม่ก็ระไรกันว่านรกในเวจีนี่มันหนักเหลือเกินสำนวนพระบาลีนี่ฟังแล้วขัดขัดกล่าวต่อไปว่าเมื่อกล่าวถึงเชตตาความชีวิตความเป็นอยู่เหล่าสัตว์ในเวกีมหานรกนี้ ย่อมมีความเป็นอยู่อย่างประมาณได้รับทุกสิงอย่างแสนสาหัสสุจพนามีภาษาบาลีนะก็ว,ว่าเวจีมหานรกเป็นนรกขุมใหญ่ที่สุดกว้างใหญ่กว่าบรรดานรกทั้งหลายทั้งหมดและดูน่ากลัวสยดสยองและเห็นเป็นเป็นราวกับว่าเมืองใหญ่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงเหล็กอันรุ่งโรง โชตินาการนึกเปลวไฟภายในก็มีเปลวอันร้อนอระอุไม่สัตว์นรกอยู่เหนียงนิดทั้งกลางวันและกลางคืนไม่มีเวลาเป็นเลยได้สัตว์ที่ไปเกิดบัติเกิดในมหานารกรเวจีนี้ก็มีประมาณมากกว่าขุมอื่นทั้งหมดแต่อ,อัดแย,ดยกแยกเปรียเสีเสเยก,กันเราก็ว่าสวยทุก,กโทษในมหานารกขุมนี้แตกต่างกันไปหลายดิยาบท หลายท่าหลายทางเช่นเคยถ้าเคยยืนทําบาปอากุศลไว้ก็ต้องทรมานทนทุกในอิธิยาบทยืนเคยเดินทําบาปไว้ก็ต้องสวยทุกทนทุกเวทนาอยู่ในอิธิยาบทเดินเคยนั่งเคยนอนทําบาปไว้ก็ต้องสวยทุกในท่านนั่งและท่านนอน รวงความมาเคยทําบาปกรรมไว้ในท่าไหนก็สวยทุกเวทนาในท่านั้นนี่ท่านฟังสํานวนบาลีแล้วพอเดี๋ยวพขจะอธิบายให้ฟังนี่ผมมือแปรมาใหม่ๆเขาก็ลำบากใจนิดว่าเรื่องอะไรจะต้องไปทําท่าสวยทุกเวทนาแบบนั้นประเดี๋ยวไุ่รู้แปลบาลีแล้วถ้าคิดตามเฉยๆเนื้ตีความหมายผิดหมด ถ้าพบของจริงเข้าจริงจาทรศาสตร์แล้วกล่าวท่านกล่าวต่อไปว่าต้องสวยทุกทรมานอยู่ในเวจีมหานรกนี้ด้วยกลักษณะเช่นนี้จนกว่าอาถึงอายุไขคําว่าถึงอายุไขจากนรกนี้ก็หมายถึงเวลาหนึ่งกลับท่านที่ลงในรกคุมนี้ต้องสวยผลเวลาหนึ่งกับจริงจะพน้นนี่ก็ท่านว่ายังไงต่อไป พ้อตอนหลังก็ไม่มีอะไรบ้างและท่านผู้เอ่อท่านว่าอย่างนี้นะและท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายนรกซึ่งเป็นนรกขุมใหญ่มีอยู่ทั้งหมดเอกักแป่ขุมดังกล่าวที่มาแล้วก็บรรดานรคข้งหย่ขุมใหญ่ป่ขุมนี้หายได้ตั้งอยู่ในพื้นที่ระดับเดียวกันไหมความจริงอยู่ห่างไกลกันมากจะเรียกว่าขุมหนึ่งหนึ่ง เป็นโลกหนึ่งหนึ่งก็เห็นว่าจะได้ความจริงใหญ่จริงๆ <c oughs> แต่ความเห็นของผมว่านรกขุมหนึ่งหนึ่งมันโตกว่าโลกมนุษย์ที่อยู่นี่มากไม่ใช่ท่านไม่ใช่โลกหนึ่งที่ผมพูดนี่ก็ขอบันดาท่านทั้งหลายที่ได้มาโนมยิทิเมื่วลาที่ลงไปดูนรกให้สังเกตนรกขุมหนึ่งหนึ่งแล้วก็มองดูมาถึงมนุษย์โลก เราจะเห็นว่ามนุษย์โลกนี้เล็กนิดเดียวไม่เท่ากับขุมหนึ่งของนรกนี่จ้กล่าวต่อไปว่าแต่และขุมนอกจากอเวจีมานกนอกจากนารกขุมใหญ่แล้วซึ่งคล้ายกับเป็นเมืองใหญ่เป็นประธานก็ยังมีขุมเล็กๆที่เป็นบริวารอีกสี่ขุมอีกสี่ทิศทิศและสี่ขุมรวมกันแล้วทั้งหมดเป็นสิบหกขุมด้วยกันนรกบริวารน,นี้มีชื่อต่างๆกัน สำหรับนรกมริวันจะเก็บไปพูดในวันต่อไปวันนี้เราก็มานั่งคุยกันถึงเวจีมหานรกในทัศนะของท่านผู้ทรงอภิญญาแต่คำว่าทัศนะของท่านผู้ทรงอภิญญานี่ขอท่านนั้นหลายจงยกเว้นผมเสียไม่ใช่ทัศนะของผม ถ้าวพัพระเยถามาทัศนะของใครก็ตอบว่ช่างเถอะจะไม่บอกเป็นน้าว่าท่านพูดทรงอภิญญาด้วยกันเหมือนกันย่อมมีความเข้าใจและรู้เช่นเดียวกันเให้กล่าวถึงนรกคุ้มใหญ่ตอนที่เราสงสัยกันว่าคนยืนทําบาปก,ก็เสวยทุกขเวทนาในท่ายืนคนนั่งคนนอนคนเดินก็เสวยทุกขเวทนาในท่านั้น เป็นอันว่าถ้าเราแปลหนังสือแบบนี้แล้วก็ตีความหมายจะพลาดไปก็ได้เพราะในจุดหนึ่งเขาก็าบาลีบอกว่าอเวจีมาหานรกไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วทำไมเราจะมาอยู่ในลักษณะยืนเดินนั่งนอนให้ยืนไอ้ยืนนั่งนอนนี่ไม่สำคัญสําคัญเดินเดินสวยกรรมอันนี้ไม่มีแน่ก็ลืมว่าท่านกล่าวอยู่ในท่า ตัวอย่างเช่นพระเทวทัตที่ทำกรรมกระองค์สมเด็จพระสง์สวัสดิ์ในลักษณะของการยืนคือแสดงท่าความใหญ่โตเพื่อหนึ่งขอปกครองสงฆ์เสเองนี่เป็นลักษณะของการยืนเาะคนหวังความมีอำนาจเป็นผู้ยิ่งใหญ่สูงกว่าบุคคลอื่นเหมือนกับคนยืนรายการที่สองพระเทวทัตมีคำสั่ง ให้นายขมังท่นูไปยิงพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็เป็นทัศน์ะของการยืนแลรายการดีสามพระเทวทัตมีคําสั่งให้ปล่อยช่างนาลาคิลีให้แทงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของการยืนและรายารดีสีพระเทวทัตกริ่งหินให้ไปทับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของการยืน ดังนั้นการยืนของมะเทวทัตจึงยืนทางแข้งทางขากลางแขนกลางขาทั้งหมดถูกหอกตรึงเข้ามาทั้งหกทิศขยับเขยื่อนอะไรไม่ได้เลยไฟเผาเข้ามาทั้งหกด้านที่ด้านหน้าด้านหลังข้างทั้งสองพุ่งเข้ามาข้างล่างก็พุ่งขึ้นข้างบนก็พุ่งขึ้นพื้นซึ่งเป็นเหล็กแรงฉายก็ร้อนจะดูกแดงเหมือนกับเหล็กที่เขาเผาสุกแล้ว อันนี้เป็นลักษณะของมเทเทวทัตดังนั้นจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าศึกษาคือละเว้นอาการที่คิดอย่างมรทเทวท์ตเสียนี่เป็นลักษณะหนึ่งคือคิดจำเลิกคิดการเลื่อมตัวคิดว่าตัวเป็นผู้วิเศษจงอย่าให้มีในบรรดาจิตของท่านทั้งหลาย ถ้าวัยจิตของท่านหลายยังทรงใจอยู่ในลักษณะของปฏิวัติท่านก็ต้องไปอยู่กับปฏิวัติอย่างนี้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจินสนศรีจะให้บรรดาท่านหลายฝึกจิตในด้านอนุสติตนดีในกรรมฐานสี่สิบหรือมหาอติปทานสูตรเพื่อตั้งอยู่ในพรมีหารสี่อยู่ในจาระสิบห้าอิทธิบาทสี่อย่างนี้เป็นต้น จิตของเราก็จะพ้นจากความเป็นสัตว์ในรกมาคุยกันต่อไปถึงว่าการของสัตว์ในรกที่สวยทุกขเวทนาเราจะทำบาปอะไรกันบ้างคนที่ทำบาปใหญ่ในสมัยองค์สมเด็จพระผู้มีพระาคาจ้าต้ตกนรกทั้งเป็นก็คือหนึ่งพระเทวทัวตปร,ระวัติทราบอยู่แล้วสองจินตมานวีกา กลั่นแกล้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าคนได้ค่าจา้างรางวันจากบรรดาพวกเดรถีทั้งหลายแกล้งโจทโทษองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าทําให้เธอท้องเวลาที่พระพุทธเจ้ายังเทศอยู่เดือถีเอาไม้ท่อนจันทร์กลึงด้านหนึ่งแบนดั้งหนึ่งลูนคล้ายคายคนท้องทําเชี่ยวสายรัดผกวไว้ในท้อง เธอนุ่ง้าธุมมการเป็นคนมีคันแม่รเราเรียกองค์สมเด็จพระพกรวันว่าพระสมณะโคดมยังนั่งหน้าโนวนเทศสอนชาวบ้านอยู่เพื่อประโยชน์อะไรเธอ,อทำให้ฉันท้องฉันใสเวลานี้ใกครจะคลอดแล้วขอเธอจงไปหาฟืนสำหรับจู่ไฟจัดสถานที่ไว้สำหรับสิงคลอด มันเดินเครื่องแบบนี้องค์สมเด็จกิจนสีก็หยุดเทศนิดหนึ่งแล้วกล่าวว่าพระกินนิดูกระนองหญิงสิ่งที่เธอพูดนั้นที่การทําให้เธอท้องเธอกับฉันเท่านั้นสองคนรู้กันคนอื่นไม่มีใครเขารู้ด้วยที่ถ้าฟ้าปัจจุบันไปพูดแบบนี้แล้วก็สวยบอกไม่ถูกจะ้มาได้เห็นด้วย แต่เวลานั้นปรากฏว่าพระอินแปลงเป็นสัตว์ตัวเล็กๆข้าเวกัดสายเชือกขาดตอกไม้ท่อนจันที่เธอคาดไว้กระลุกลงมาชาวบ,บ้านเห็นความจริงจึงพา้นไล่ทุบไล่ตียอดจิงที่จินดามานวีกาเธอก้าวขาว,วิ่งแท้งกล่าวว่าธรณีทนไม่ไหวแยกเส้นนางตกลงไปในเวจีมหานรก อย่างนี้อย่างหนึ่งอีกอันหนึ่งนั่นก็คือท่านสุภาพุทธะท่งเป็นลุงพระพุทธเจ้าเองเป็นพ่อของบรรน,นางพิมพาโกรดว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทิ้งลูกสาวไปบวชปล่อยลูกสาวให้เป็นไม่เจ็บใจวันหนึ่งองค์สมเด็จพระจอมใจจะเสด็จไปบินธบ,บัตระเจ้าสุภาพุทธะ จะไม่ชวนบรรดาบริวารนเป็นนั่งขวางทางเดินกินเหล้าขวางทางพระพุทธเจ้าเสียพระพุทธเจ้าทรงไปบิณฑบาตไม่ได้ก็กลับหลังจากนั้นเพียงเจ็ดวันสุป,ปาพุท้ก็ถูกตรณีสุขให้ลงอเวจีมหานรกนี่ก็ตกมารกทั้งเป็นสมัยนั้นมีหกท่านเดียกันสำหรับท่านอุบนวรรณาเทรี ก็มีนันทมานกซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันติดพันรักท่านในาสมัยเป็นยังไม่บวชเวลาท่นกลับจากบินาบาิก็เข้าไปหาปลุกปล่ำธรรมานาจารย์ในที่สุดเธอก็ต้องถูกธรณีสุกเช่นเดียวกันอีกท่านหนึ่งก็คือนันทยักษ์เห็นภาษารีบุตรสาวโองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้านิโรธาสมาบัติ เธอเหาะข้ามไม่ได้กลับเราก็ลงมาพื้นดินเอากระบองตีศีรษะภาษาลิบท์แต่ว่าเมื่อตีแล้วก็ภาษาลิบุทรไม่เป็นอนันตรายเธอก็ถูกธรณนีสูบไปเป็นนั้นว่ากรรมใหญ่ที่แปลน,นันตริยกรรมต้องลงอเวจีมหาเมรกทั้งเป็นนอกจากนั้นก็คนฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าระะรหันจัดว่าเป็นอนันตริยกรรม จะเป็นกรรมใหญ่แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรก็กล่าวว่ากรรมใดที่เป็นอาชินตกรรมถึงแม้ว่าจะเป็นกรรมเล็กน้อยคือหมายความการฆ่าสัตว์สําหรับทำอาหารที่บรรดาชาวบ้านหลายท่านเดยกันเคยพูดว่าสัตว์นี่เกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์เราฆ่าสัตว์กินแล้วไม่บาปข้อนี้ต้องมัดรวังให้ดี แต่ได้ว่าจิตของเรานี้เป็นจินตกรรมตื่นนอนตื่นขึ้นมาเช้าก็าอาจจะคิดว่าวันนี้เราจะแกงอะไรตอนกลางวันจะกินแกงอะไรตอนเย็นจะกินแกงที่กลับอะไรกับและแกงประเภทนี้ไซเราจะต้องมีสัตว์เป็นอาหารแล้วก็มีมากท่านเอกันที่บอกว่าถ้าไปเอาสัตว์ตายมาทำอาหารกินกินไม่อร่อย ต้องกินสัตว์เป็นถ้าจิตเป็นปกติอย่างนี้แล้วก็ทําอย่างนี้เสมอๆอ,อารมณ์ทรงตัว mm hmm. เขาเรียกว่ามีฌานสมาบัติเป็นบาปหรือว่าทรงฌานทรงสมาบัติประเภทบาปๆเพื่อตั้งใจไว้โดยเฉพาะอย่างนี้ตายและลงอเวจีมหานรกหากว่าท่านถามว่าถ้าหากว่าชาวบ,บ้านเขาไม่ฆ่าสัตว์พระจะฉันอะไร ก็ต้องตอบว่าพระไม่เคยแนะนําใครว่าจะต้องฉันอะไรพระทําตนเป็นคนเลี้ยง่ายใครก็ให้อะไรแบบไหนพระก็ฉันแบบนั้นตัวอย่างองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาส,สันดาสัมาสมพุทธเจ้าในสมัยนั้นที่ทรงพระชนอยู่รามถวายอาหารแด่องค์สมเด็จพระบรมครูซึ่งเป็นอาหารที่เขาแบ่งกินไปแล้ว แล้วก็มาถวายองค์สมเด็จพระบรทีพแก้วเทก็กราบทูลว่าเวลานี้อาหารของข้าพระพุทธเจ้าไม่มีรสเลิศเขาว่าอาหารที่รสดีๆใหม่ๆไม่ม,มีมีแต่อาหารที่ต้องตักกริงเข้าไปแล้วหมายความแบ่งหม้อไปจริงตักจากหม้อใส่ถ้วยพระพุทธเจ้ากล่าวว่าพระมณะดูก่อนพระเนีย่ยว่าอาหารที่แบ่งเลยอาหารที่เป็นเดนเราก็ฉันได้ นี่จะเห็นว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงเลือกอาหารถ้าอาหารนั้นไม่ผิดปีไหนอาหารนั้นไม่เป็นโทษร่างกายก็ฉันได้อีกอันหนึ่งคือนางบุญธาสีเจ้านายสั่งว่าวันพรุ่งนี้เจ้าจงไปธุระที่โนนเธอก็คิดว่าอาหารกลางวันจะไม่มีจึงได้ทําแป้งจีผสมกระรำมคือเอาเอาเอา,เอาแป้งกบรระรรมผสมกัน เอาน้ำใส่ให้เหนียวปิ้งเป็นเป็นจีห่อชายพกไปไปพบองค์สมเด็จพระจอมไตรเดินมากับท่านนนในระหว่างทางเธอได้แก้ชายพกออกเอาเป็นจีออกมาถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเธอถวายแล้วเธอก็คิดว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าจะฉันหรือจะโยนทิ้งก็ตามใจเพราะเราถวายแล้วก็ได้บุญ องสมเด็จพระพุทมีพระาพาเจ้าจึงได้สั่งให้พระนนท์ปู้าสังกตินั่งฉันข้างทางนี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าหรือพราทั้งหลายไม่เคยเลือกในอาหารเป็นไวแต่อาหารนั่นเป็นโทษฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทที่คิดว่าการฆ่าสัตว์เพื่อถวายพระจะได้บุญก็จงอย่าทำเลยมีอะไรก็ถวายอย่างนั้นก็นแล้วกันอธบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน คุยกันมาเรื่องสวรรค์นรกหรือเรื่องนรกเรคือว่าอเวจี v G, มหานรกเวลาก็หมดเสีแล้วขอได้โปรดถือว่าการเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้เป็นแค่เป็นิทัศนะเท่านั้นไม่ใช่ว่าจะเล่ากันอย่างละเอียดฉะนั้นขอท่านที่ได้มาโนมยิธีแล้ว จงไปตรวจดูนรกแต่ละขุมจะได้เห็นนิตาตนเองจะได้ไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสำหรับวันนี้เวลาก็หมดแล้วขอยุติก่อนขอความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี